ใหม่นะ น้องชาย
ยังไงนี่
วันนี้จะไปบ้านน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย เดี๋ยวพี่พี่ดิวจะไปเป็นคนเป็นเป็นคนตัดเน็ตเองเด้ห้าปักหลามาไว้บ่ได้เดี๋ยวออกข่าวบ่ดี
ตัดเงินกับให้แน่เดี๋ยวเราจะมาทายตอนฉันนอนอยู่หน้าบ้านเด้อ
เดี๋ยวพี่ดิวต้องไปดูแลน้องชายให้ดีที่สุดด้วยเกียรติของลูกเสือ สัญญาเลย
วันนี้ต้องไปเป็นบอดี้การ์ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ
ใช่ วันนี้ไปในฐานะบริการด
เพราะเรามีนักแสดงคายอ้อ
พร้อมนักแสดงใครย่อหญิงเฝ้าแต่งตัวหญิง
แต่เขาเขาชื่นชอบบทเรายิงกันอยู่นะ
<laughs> หญิงเฝ้าแต่งตัวเฝ้าไปขึ้นเครื่อง
กำลังแต่งค่ะแป๊บนึงค่ะ
เออ ใครดูคายอ้อนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไป ตอนนี้คุยกับน้องชายอยู่เดี๋ยวจะไปดูแลน้องชายให้ดีที่สุดทุกคนไม่ต้องห่วงแฟนคลับผู้บ้านฟินแลนด์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ดิวจะดูแลให้ดีที่สุด นะครับ
หนักกว่าเดิมหรือเปล่านี่
ฮะ
หนักกว่าเดิมบอลถือได้หนักกว่าเดิมสะดวก
โอ้ยพี่ดิวไม่เป็นคนกินไม่เป็นคนกินไม่เป็นคนดื่ม
พี่ดิวไม่กินไม่ดื่มไม่เที่ยว ไม่เที่ยวน้อย
เจอกันน้องซ้ายเจอกัน
โอเคครับผมเก็บเก็บกระเป๋าก่อน
เดี๋ยวมันสิตกเครื่อง ครับ bye bye ตอนนี้ก็ คุยกับน้องชายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ดิวจะต้องไปดูแลเดี๋ยววันนี้จะแต่งตัวหล่อๆนะครับเดี๋ยวแต่งตัวใหม่ เดี๋ยววันนี้ก็จะสัญญากับแฟนคลับนะว่าจะไปดูแลน้องชายผู้บ้านฟินแลนด์ที่บ้านน้องเจนนี่แบบดีที่สุดทุกคนเพราะว่าพี่ดิวไม่กินไม่ดื่มอยู่แล้ว
หืม อะไรนะคะ
เจอกันนะคะไว้ใจพี่ดิวได้ด้วยเกียรติของลูกเสือ
สองนิ้วอ่ะหนึ่งนิ้วแล้ว
ด้วยเกียรติของลูกเสือ สัญญาเลย ฝากกดแชร์ด้วยแฟนคลับผู้บ้านฟินแลนด์แฟนคลับพี่ดิวแฟนคลับคายอ้อแฟนคลับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็แฟนคลับ หญิงไปเบิ้งเด้อหญิงเด้อ
อ่า